MITSUBISHI TRITON พร้อมไมล์เพียง 11,000 กิโลเท่านั้น สวยและน่าใช้แค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้เรามาพบกันกับบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ อย่างที่กรมอุตุเขาบอกว่าวันที่ 2 หรือวันที่ 3 จะมีพายุพัดผ่านเข้ามานะคะ จริงมันก็คงจะจริงนะ เพราะตอนนี้ร้อนแล้วก็อบอ้าวมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มดก็มีเจ้ากระบะ MITSUBISHI TRITON PLUS คันนี้นะคะ กับสีที่เราไม่เคยเอามารีวิวเลย ไม่เคยเลยนะน้องบิ๊กเพราะว่าสีเนี้ยหายากมากเลยที่จะเอามารีวิวเพราะส่วนมากเราจะมีสีขาวเนาะสีขาวสีดำสีส้มอะไรพวกนี้นะสีนี้ สีที่เราเรียกกันก็คือสีบรอนซ์เงิน แต่สีในทับศัพท์ที่เขาใช้เรียกกันก็คือเป็นสี Sterling Silver นะคะสำหรับคันนี้นะ MITSUBISHI TRITON PLUS Double Cab Plus 2.4 GLS โมเดลปี 2019 กับไมล์น้อยมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ กับการดีไซน์นะ ดีไซน์ ไฟหน้าที่ไม่เหมือนใครบอกได้เลยสำหรับ Mitsubishi นะคะ รุ่นนี้นะ บอกได้เลยว่าไฟหน้าเขาดีไซน์ไม่เหมือนใครเลย กระจังหน้านะคะ มาออกแบบมาแบบใหม่นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่ในโคมตัวเดียวกันนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ สวยงามก็ดุดันจริงๆสำหรับ MITSUBISHI TRITON PLUS นะ รุ่นนี้นะ บอกได้เลยว่า เขาดีไซน์ได้สวยงามแล้วก็ลงตัว ตัวนี้จะเป็นตัว GLS นะคะ ตัว GLS ไม่ใช่ตัว GT นะ แต่ก็ยังไม่ลืมออปชันที่ให้มามากมายไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแม็ก two-tone นะคะ สีเงินตัดกับสีเทานะคะ สวยงามลงตัวขอบเท่าไหร่น้องมี10 17 หรือ 18 คันนี้ ขอบ 17 นะคะ คันนี้นะ จะเป็น 245 65 R17 นะคะสำหรับ MITSUBISHI TRITON PLUS นะคะ 2.4 GLS คันนี้ GLS ก็จริงแต่ว่าลูกค้าเดิมได้ไป หุ้มเบาะหนัง เบาะหนังที่เป็นแบบว่าเป็นของมิซูเลยนะ แล้วก็มีสติกเกอร์คำว่าไททันเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะสำหรับรุ่น GLS นะคะ จริงๆแล้วจะเป็นเบาะผ้านะ ตรงนี้จะเหมือนกับแผงประตูตรงนี้จะเป็นเบาะผ้า กำมะหยี่นะสีออกดำๆเทาๆก็คือแบบนี้เลยนะคะอย่างที่มดบอกไปนะด้านข้างก็จะตกแต่งด้วย piano black นะคะแล้วก็ รุ่นนี้เห็นไหมเขาก็จะมีเริ่มมีที่เป็นเบาะกำมะหยี่มาแล้วเนาะตัวนี้เนาะเบาะผ้าเนาะปกติแผงประตูนะเขาจะดีไซน์ด้วยแบบว่าเหมือนกับที่เราเคยบอกไปว่ามันทำความสะอาดง่ายนะคะไม่เปื้อนแต่จริงๆสีนี้ก็ไม่เปื้อนนะทำความสะอาดง่ายเหมือนกันตัวนี้เป็นตัว GLS นะคะเพราะนั้นกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะไม่ใช่เป็นตัว Immobilizer นะตัวนี้และเบาะหนัง จริงๆแล้วเนี่ยเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สำหรับ GLS นะแต่ลูกค้าเดิมอ่ะไปติดตั้งตัวนี้มานะคะเบาะนะคล้ายๆว่า ดูแล้วก็คือมองเห็นความสปอร์ตขึ้นมาตัวเลยทีเดียวนะคะสีดำตัดได้สีแดงๆส้มๆเนี่ยพร้อมสติกเกอร์ของไททันก็คือรุ่นตรงรุ่นมันนะลูกค้าก็หุ้มมาให้ก็คือได้ตัวนี้ไปเลยนะคะเรียบร้อยพร้อมไมล์นะไมล์ที่น้อยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะไมล์เพียงแค่ 11,211 กิโลเท่านั้นเองนะคะ 11,211 กิโลนะคะพร้อมออปชั่นแล้วก็ฟังก์ชันที่มากมายภายในตัวรถนะแอร์นะถึงจะเป็น GLS ก็ให้ Air Auto มาอยู่นะแล้วก็กล้องมองหลังก็ยังให้มาด้วยนะคะสำหรับมิตซูนะคะบอกได้เลยว่าออปชั่นเขานะครบๆเลยทีเดียวนะคะคือไม่แพงออปชั่นแม้กระทั่งรุ่นเริ่มต้นหรือเป็นรถเก๋งเล็กอีโคคาร์เนี่ยมีจอเนี่ยมีให้หมดทุกรุ่นเลยเกียร์ธรรมดายังให้มาเลยนะคะสำหรับมิตซูนะเขาก็ไม่แพงออปชั่นนะคะ ทุกอย่างเนาะภายในรถตัวนี้ก็จะเป็นพรม ที่ติดตั้งมากับรถบอกถึงความใหม่นะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นเหมือนกับที่มดเห็นอยู่ตรงนี้มันใหม่จริงๆไม่แค่ 11,000นะคุ้มค่านะและประหยัดจากรถใหม่ไปเกือบ 300,000 บาทบอกเลยนะคะว่าคันนี้ราคาน่าสนใจมากๆเลยนะคะกับสี Sterling Silver สีซึ่งไม่เคยนำมารีวิวเลยบอกได้เลยนะคะตั้งแต่มดรีวิวรถ Mitsubishi Triton Plus มาเนี่ยไม่เคยมีสีนี้เลยที่มดรีวิวมานะเพราะส่วนมากจะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็สีบอลเงินเอ้ยไม่ใช่สีขาวสีดำสีส้มแล้วก็สีเทาเทาเข้มๆนะแต่ว่าสีเนี้ยไม่เห็นเลยเพิ่งเห็นคันแรกนี่แหละสีเนี้ยแต่เป็นสีที่ดูแล้วสบายตานะเป็นสีที่รักขวาเขาเรียกว่าอะไรทำความสะอาดง่ายแล้วก็ไม่เปื้อนเร็วแต่ถ้าอย่างสีเทากับ คันโน้นอะสีเทาอย่างนั้นอะบางทีมันก็ดูแบบ ดูมันเก่าๆอะเนาะมันดูแบบว่าบางทีมันก็เป็นสีของแบบคลาสสิกของเขานั่นแหละแต่พูดถึงว่าตัวเนี้ยมันเป็นสีสบายตาสีสว่างนะคะมองแล้วก็สบายตาดีนะคะภายในนะด้านหลังนะก็ดูแลดีมาก <laughs> เพราะด้วยความที่เขาไปหุ้มเบาะหนังการทำความสะอาดมันก็จะง่ายนะคะตัวนี้นะบอกได้เลยว่า คุ้มค่าและน่าใช้ประหยัดไปเกือบ 300,000 บาทเลยทีเดียวนะกับโมเดลปี 2019 และไมล์เพียง 11,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะใครที่กำลังชมและติดตามนะ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตาม รถยนต์ Mitsubishi Triton นะคะที่มดรีวิวไม่ว่าจะเป็นทุกๆคลิปนะต้องขอขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะเพราะว่าเวลาลูกค้าโทรหาลูกค้าจะบอกเลยว่าติดตามรีวิวของคุณมดตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นคันไหนแล้วทีนี้อย่างเมื่อวานนี้เองก็มีลูกค้าที่อยู่ อะไรนะเยอรมนีมีญาติอยู่ที่อุดรนี่แหละคะโทรสอบถามเข้ามาว่าจริงๆอ่ะชอบคันสีส้มนะที่รีวิวทีนี้ถามว่ามีสีอื่นบ้างไหมคุณมดก็เลยบอกลูกค้าว่ามีพี่มีสีบรอนซ์เงินอ่ะเพิ่งเข้ามาใหม่สีที่เป็นสีสว่างไม่ใช่สีแบบว่าแนวแบบว่าเข้มๆอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะนำมารีวิวให้ชมนะคะเพราะว่าเจอเจ้าคันนี้ก็เลยรีบนำมารีวิวให้ชมแล้วก็มองแล้วว่ารถคันนี้ไม่น้อยนะคะประหยัดไปเกือบ 300,000 ถือว่าคุ้มค่ามากๆกับ Mitsubishi Triton Double Cab Plus 2.4 GLS โมเดลปี 2019 นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 181 แรงม้านะสำหรับ Mitsubishi Triton Plus นะมาน้องบิ๊กพามาดูเรื่อยๆด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังของ Mitsubishi นะคะ เครื่อง MIVEC Clean Diesel นะคะ ตัวนี้นะ พร้อมไฟ เบรกดวงที่ 3 แล้วก็กล้องมองหลังที่มดบอกว่าถึงจะเป็น GLS ก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัติให้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับการดีไซน์ เขาเรียกว่าอะไร ตัวเนี่ย liner หรือตัวกันชนตัวเนี้ยด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นการดีไซน์ใหม่นะสวยงามนะคะมียืดออกมาให้รับเหมือนกับว่าในการขนสัมภาระก็จะมีร่องรอยนิดหน่อยน้องบิ๊กซูมเข้ามาให้เห็นร่องรอยของกระบะนิดนึงนะคะก็จะมีรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะคะแต่ถือว่าน้อยมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะมาเรามาดูคู่มือการใช้งานบอกได้เลยว่ามีครบอยู่แล้วแหละสำหรับคู่มือการใช้งานนะคะของ Mitsubishi Triton Plus นะคะ มดมองดูนะคะภายในเนี่ยความเอาใจใส่ของลูกค้าเนาะจริงๆแล้ว ก็อย่างว่าแหละเบาะหนังมันก็จะรักษาง่ายกว่าเพราะเวลาที่น้ำหกหรือทำของเปื้อนอย่างเงี้ยถ้าเป็นเบาะผ้านะมันก็จะซึมใช่ไหมซึมลงไปแล้วก็เช็ดยากแต่ตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าทำความสะอาดง่ายเปื้อนก็เช็ดได้เนาะแล้วก็ที่สำคัญถึงมันจะเก่าแล้วแกะออกมันก็ยังใหม่อะข้างในเพราะว่ามันมีหุ้มไว้แล้วสำหรับคู่มือไม่ต้องห่วงนะคะ warranty ศูนย์ยังอยู่ครบเพราะฉะนั้นสามารถเข้าที่ Mitsubishi มอเตอร์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะที่ศูนย์คุณจะไปจังหวัดไหนนะคะจะมีเล่มคู่มือการให้บริการตัวนี้ 100,000 กิโลหรือไม่เกิน3 ปีนะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือสบายใจหายห่วงเล็ดด้วยความที่มันใหม่มากๆนะคะไม่แค่11,000นะน้องบิ๊กคุ้มค่าและน่าใช้จริงๆนะบอกได้เลย ทุกอย่างแต่งไว้หมดเลยลูกค้าตัวเนี้ยเพจไอตัวโครเมียมกันตรงน้ำมันนะคะตรงมือจับนะคะก็ถือว่า จริงๆอ่ะมองดูมันสวยอ่ะเพราะว่าด้วยความที่ว่าการใช้งานมันน้อยนะคะแล้วก็ความคุ้มค่านะประหยัดไปเกือบ 300,000 บาทกับไม่เพียง 11,000 เท่านั้นนะคะใครกำลังชมคลิปนี้อยู่นะรีบยกหูโทรหามดได้เลยนะคะหลังจากจบคลิปบอกได้เลยว่าคันนี้ น่าสนใจมากๆอีกคันหนึ่งนะคะตั้งแต่ที่รีวิวมาถึงความใหม่แล้วก็ความเดิมของรถนะคะบอกได้เลยนะเดี๋ยวเราจะไปจะสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังกันไปน้องบีทไปด้านหน้าเลยเดี๋ยวไปสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้คุณผู้ชมฟังนะคะแล้วก็ดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton Double Cab Plus นะคะ 2.4 GLS นะโมเดลปี 2019 นะคะกับไมล์เพียง 11,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะ อากาศร้อน <laughs> อากาศร้อนมากๆเลยไม่เกิน10 นาทีตกแน่นอนนะฝนนะ เดี๋ยวเรามาดู ชมห้องเครื่องนะ น้องวิทย์จับให้นิดนึงถึงความใหม่และความเดิมของ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 181 แรงม้านะบอกได้เลยว่าใหม่มากจุดอาร์คทุกอย่างจากโรงงานนะถือว่าคุ้มจริงๆมดบอกได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะประหยัดไปเกือบ 300,000 บาทนะคะกับไมล์เพียง 11,000 กว่ากิโลนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton Double Cab Plus 2.4 GLS โมเดลปี 2019 นะคันนี้กับดีไซน์ที่ล้ำสมัยกับด้านหน้าบอกเลยว่ากระจังหน้าไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะแม้กระทั่งไฟท้ายนะถ้าเป็นมิตซูนี่นะเรามองเห็นแต่ไกลเลยนะน้องวิทย์รู้เลยว่าเป็นมิตซูอย่างปาเจโร่สปอร์ตที่มองเห็นไกลนี่คือรู้เลยว่าเนี่ยมันมิตซูปาเจโร่คันนี้มันไททันพัทหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือเขามีความเป็นเอกลักษณ์เหมือนตาอะไรสักอย่างอ่ะเวลากลางคืนอ่ะมองไปคือจะรู้เลยอ่ะว่าใช่เขาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ชมคลิปนี้จะเป็นเหมือนคันก่อนไหมรีวิวไปยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงลูกค้าโทรมาเลยนะคะจริงๆแล้วนะมันก็อยู่ที่ว่าเนื้อคู่ของใครของมันเนาะที่กำลังมองหาอยู่บางคนก็คือ สนใจรถรุ่นไหนเขาก็จะดูแต่รถรุ่นนั้นก็คือ search หาอยู่นั่นแหละก็นะคะอย่างบางคันเนี่ยที่เราขายไปแล้วลูกค้าบอกอย่างคลิปที่เรารีวิวไป3คัน มาร์ท แจ๊สแล้วก็เซเลริโอนะลูกค้าบอกว่าเนี่ยพี่หามาร์ทเนี่ยสีขาวทำไมเพิ่งมาเห็นคลิปเพราะลูกค้าก็ search หานั่นแหละอยู่ใน YouTube นะคะสำหรับ คลิปนี้นะบอกได้เลยว่า มิตซูบิชิลิ้นพันกันแล้วเริ่มลิ้นพันกัน MITSUBISHI TRITON Plus นะคะเมกะเอ้ยไม่ใช่ Mega Cab Double Cab Plus นะคะ 2.4 GLS นะคะโมเดลปี 2019 คันนี้กับไมล์เพียง 11,000 กิโลเท่านั้นกับราคาเรายังไม่ได้แจ้งใช่ไหมราคาที่ประหยัดไปเกือบ 300,000 บาทจากรถใหม่นะคะแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะทุกวันนี้เป็นยุคที่เราต้อง save นะแต่ save ในภายใต้คำว่า save มันก็ต้องดูที่คุณภาพด้วยเพราะฉะนั้นที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะบอกได้เลยว่าคัดสรรรถทุกคัน ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวในของเรื่องของคุณภาพไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะตรงนี้การันตีให้เลยนะคะกับเจ้าคันนี้เลยกับราคา 599,000 บาทนะคะ 599,000 บาทกับโปรโมชั่นที่มีให้มากมายไม่ว่าจะเป็น 0% 12 เดือนเริ่มต้นดอกเบี้ย 2.79 ทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยู่ที่ตัวผู้ซื้อเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นจบคลิปยกหูโทรสอบถามหมดได้ไม่เข้าใจตรงจุดไหนในการเช่าซื้อถามอาชงเขาเรียกว่าอาชีพอย่างนี้อย่างนี้สามารถซื้อได้ไหมสามารถโทรสอบถามหมดได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ขอฝากเจ้า Mitsubishi Triton Double Cab Plus นะคะ 2.4 GLS โมเดลปี 2019 กับราคา 599,000 บาท กับไมล์เพียง 11,000 กิโลเท่านั้น คุ้ม ไม่รู้จะคุ้มไปไหนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ